สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล <laughs> สวัสดีจ้า หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันกี่วันสองวันนะคะทุกคนข้าจะไปหาเห็ด <laughs> ช่วงนี้นะเห็ดกำลังออกเราจะพี่น้องจ๋าก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้นะวันนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขสวยๆสำหรับใครที่เป็นคอแนวทางนะคะลาวพัฒนาลาวพัฒนาวันนี้ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้วันศุกร์แห่งชาติ ขอให้ทุกคนมีความสุขยิ่งๆขึ้นไป เน้นย้ำนะคะ ว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่านที่สำคัญที่สุดคือใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์แล้วก็ เอียงก็ได้ใต้คลิปนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเพื่อเราจะได้มีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันเนาะวันนี้นะคะพี่เป้มีแนวทางของแอดฟินิกซึ่งเมื่อวันพุธที่ผ่านมาแอดฟินิกถือว่าเด้งบนเด้งล่างนะจ๊ะทุกคนจ๋าเราก็ตามต่อไม่รอแล้วนะสำหรับแอดฟินิกวันศุกร์นี้นะคะแอดฟินิกให้มาแบบเจ๋งๆจึ้งๆนะคะอันนี้คือชุดเดิมชุดเก่านะคะอันนี้ชุดเดิมชุดเก่าก็หลายคนก็คือแบบวิ่งรูดนะคะและเราจะไปกันต่อเลยวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แอดฟินิกให้มาสวยมาก เด่นหนึ่งและเก้าเด่นหนึ่งและเก้านะคะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง ชุดวิ่งชุดรูดก็จะเป็นหนึ่งและเก้านะคะหนึ่งและเก้าชุดวินชุดวินสี่ตัว เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง นะคะ เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง ก็ มักกะตามบ่มักกะผ่านเด้อแต่พี่น้องจ๋าขอให้พี่น้องโชคดีโชคหมายกันสุขุสุขคนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากพี่เป้เดี๋ยวพี่เป้นำเสนอของกูรู แบบอาจารย์อื่นๆท่านอื่นๆก็แบบจะได้ไม่พลาดไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ง่ายๆสั้นๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย